หกหก วันนี้ให้บุญไปช่วยนายวีชีเริง อายุห้าสิบเก้าปี ได้ยินว่าติดคุกอยู่แหละ แต่ก็ให้บุญไปช่วย ผู้ทำบุญก็ให้บุญไปช่วยเขา ถ้าถ้าผิดสำนึกเนี่ยรอด ถ้าไม่ผิดรอดแน่ แต่ถ้าผิดก็สำนึกแล้วรอด เป็นอย่างนี้นะ ธรรมเนียมของพุทธศาสตร์ ประเพณีของพุทธศาสตร์ หรือธรรมชาติของคำสอนพระพุทธเจ้า ใครสำนึกรอด <coughs> ไม่ว่าจะโทษหนักโทษเบา รอดแม้แต่นรกเป็นหมื่นๆกับแสนกับเลย ไม่ใช่เล่น อ่ะ ต่อไปก็ อาการเราเมื่อเช้า มีการระบายดีเมื่อตีห้าครึ่ง และเราก็ระบายประจำทุกวัน ดีอยู่ ระบายบ่อยกินผักเยอะเพื่อให้ ระบายภายใน เพื่อล้างอันโน้นอันนี้ เพื่อทำให้ลำไส้มันทำงานได้ แล้วมันก็ต่อไป จากลำไส้น้อยก็ไปลำไส้ลำไส้น้อยก็ไปลำไส้ใหญ่ ทำความสะอาดลำไส้ใหญ่โดยเราไม่ต้องสวน แต่กินลงไปเลย มันจะไหลเวียนและก็ทำความสะอาดได้ ก็ดูหลายๆสูตรว่างั้นเถอะ มีหมอหลายคน นายแพทย์หลายคนพิสูจน์มาหลายคนวิจัยมาหลายประเทศ ก็เอามาเล่าออกอากาศใน YouTube บ้างในโทรทัศน์บ้าง ก็ดูนี่แหละ เพื่อ ปรับหา ก็จะไม่ประมาท แต่ก็ไม่เก่ง และยอมรับกรรม ยอมรับบาป และชดใช้ ไม่ใช่ยอมรับ ไม่ใช่รับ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  ถลุงไปกับรับ <laughs> ก็ไม่ใช่ ใช้นี่ด้วย บารมีทั้งสิบอุปบารมีทั้งสิบ ปรมัตถบารมีทั้งสิบ จะต้องใช้สำหรับเรา ส่วนผู้อื่นก็ใช้ บารมีสิบก็รอดได้ เป็นสาวก ส่วนอัครสาวกปัจเจกภูมิก็อุปบารมีสิบ น้อยบ้างมากบ้างต่างกัน ส่วนโพธิญาณ ปรมัตถบารมีสิบ ก็ต้องเติมเต็ม บารมีสิบธรรมดาก็เอาเป็นพื้นไว้แล้วหลายอสงไขยแล้ว จนมาถึงอุปบารมี ก็เอา ระยะนี้ไป เป็น ทั้งอุปบารมีและปรมัตถบารมี ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของสถานที่ไปเกิด ว่างั้นเถอะ แต่ก็อุกฤษก็เยอะ เพราะสถานที่ไปเกิดบางที่ก็ ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์พูดได้อย่างเงี้ย บางบ้านบางเมือง เขาก็เคารพบางบ้านบางเมืองเขาก็ว่าสัตว์อุตริ <laughs> เขาก็ไม่ชอบก็มี นั่นแล้วแต่ศาสนาในยุคนั้นๆ ก็ไม่เป็นไรอะงานต่อสู้ก็สู้ต่อไป ส่วนพวกเราผู้ถือพระรัตนตรัย ก็ให้ยอมรับให้ได้ว่าไม่ควรห่วงเราในรูปแบบที่ผิด ต้องห่วงเราในรูปแบบที่ถูกและห่วงตนเอง ในรูปแบบที่ถูกอย่าห่วงตนเองไปในรูปแบบที่ผิด อย่าห่วงตนเองใส่กาม หรือใส่โลก ให้ห่วงตนเองใส่ออกจากกาม คือมีดำริไว้เป็นประจำว่า เรื่องบ้านเรื่องเรือนเรื่องทรัพย์สมบัติครอบครัวโรคภัยไข้เจ็บ มันเป็นเรื่องของความปรารถนาสุขคือเป็นเรื่องของกามทั้งนั้น เจ็บปวดรวดร้าว ถ้าโน้มเข้าไปใส่พระธรรมคือยอมรับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของกรรม เราเคยเกิดแก่เจ็บตายมาเยอะ ทำบาปไว้ก็เยอะ ไม่ชาติใกล้ก็ตามชาติไกลๆมันก็มาถึง พระพุทธเจ้าสร้างไว้ตั้งแต่นู่น ยังไม่เอาโพธิญาณ แน่ชัดซะด้วยซ้ำยังตามถึงเลย ไม่ใช่เล่นๆนะ เขาสั่งเอาไว้ให้มันตามถึงมันก็ตามถึง ไม่รู้ว่าคนที่ท่านเคยไปทำให้เขาเจ็บหรือสัตว์ที่ท่านเคยทำให้เจ็บ เขาไปนิพพานหรือยัง พระองค์ก็ไม่เล่ารายละเอียดอะไรแต่เล่าไว้ พระพุทธโฆษาจารย์ท่าน พาเผาทิ้งที่ศรีลังกามันเยอะเกิน ตำรานี้กองเท่าโบสถ์เลย เผาทิ้งเยอะ แต่ที่เหลืออยู่นี่ก็เป็นหลักการให้พวกเราได้เรียนเข้าใจได้อยู่แล้วว่า เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย หรือเกิดแก่ตายเนี่ย มันเป็นธรรมดาที่ต้องเกิดและต้องตาย สร้างบารมีก็ต้องเกิดต้องตายเยอะไม่ว่าเป็นสาวกหรือเป็นอัครสาวกหรือคนไม่สร้างอะไร มันก็เกิดก็ตายไปเหมือนกันเหมือนกันเถอะแต่มันไม่รู้เรื่องและมันไม่คิดจะนับ ส่วนพวกเราผู้เรียนรู้นี่ถ้าคิดจะนับนะจะมีวันรู้และนับได้ พอไปถึงวันนับได้ก็ขี้เกียจเลยทีนี้โอ้กูจะไปนับทำไมวะ นี่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านเว้ยลุยต่อไว้เอาให้รอด มันจะมีวิธีคิดมีวิธีรู้ ฉะนั้นจะเกิดจะตาย หรือจะเกิดจะแก่และเจ็บแล้วตาย ก็ให้เป็นไปตามธรรมดาของความ เป็นบาปและเป็นบุญของแต่ละคน ส่วนเราก็เป็นอย่างเงี้ย ก็แข็งแรงมาปึดปัดปึดปัดตะพึดตะพือ จนมาถึงอายุ หกสิบสอง จึงเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ไม่ปกติ พอหกสิบสามเข้ามาก็รู้ชัดเลยว่าโอ้เป็นมะเร็ง แล้วเป็นมะเร็งชนิด ออกจาก ต่อมลูกหมาก แล้วไปกินกระดูกมากินกระดูกแล้วกินกระดูก จับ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 เป็นเครือข่ายไว้เต็มไปหมด แต่ตอนนี้ไม่มันไม่เจ็บก็อาจจะเป็นเพราะสเตียรอยด์ ต้องรอคุณหมอสมชายให้สเตียรอยด์ไปจน ครบและให้อะไรอีกก็ไม่รู้นะไม่รู้ชื่อยา ให้อันนั้นต่อไปอีกจนครบ จนรู้ว่า ระบบ ที่จะต้องกดของเราเนี่ย กดภูมิมันเนี่ยไม่ต้องกดอีกแล้ว คือถ้าไม่กดอีกแล้วก็กินยาของคุณหมอเรืองยศหมอชื่ออย่างนี้นะ ไม่รู้พูดออกอากาศแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็คงไม่เป็นไรคุณหมอรักษาเรา ถ้าเขาไม่เร่งเรา เราไม่รักษานะ เขาเร่งเขายืนยันสี่หมอ ยืนยัน มันหายครับมันหายมันไม่ใช่ไม่หายมันขึ้นอยู่กับว่า ตอนเราอาการมันดีขึ้นเนี่ยเราจะประคับประคองตัวยังไง ข้อสำคัญคือหนึ่งให้ตัวเองแข็งแรงไว้เสมอนะ ถ้าอ่อนลงให้หาอะไรเสริมเข้าไปให้ตัวเองแข็งแรงเขาพูดอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่แข็งแรงแบบจะแข็งแรงไปแข่งไปอะไรกับใครหรอกแข็งแรงในฐานะผู้เฒ่าผู้แก่อายุปูนนี้แหละ อายุเท่าหกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้าไปนี่แหละ แข็งแรงเท่าระบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันมันหายนะ เชื่อผมสิว่าอย่างนี้เลยไอ้คนนี้ก็มาเชื่อผมสิ มันหายได้นะครับ มีคนหายแล้วเนี่ยเนี่ยคนพูดที่อ่อนหวานที่สุดนะ ชื่ออะไรเจษฎาใช่ไหม เออมันมันมันหายนะครับไม่ใช่ไม่หายมันเป็นไปได้มันมีทางนะ คุณหมอคนหนึ่งชื่อเจษฎา ส่วนหมอสมชายบอกว่าถ้าทำตามเนี้ย เราก็ต้องมาปรับ ปรับตัวถ้าเคยอยู่แบบสุรุ่ยสุร่ายก็คือคือก็ เขาอาจจะ สงสัยว่า อิตาลุงคนนี้อยู่สุรุ่ยสุร่ายหรือเปล่า จึงเป็นนะ แต่ก็อธิบายเล่าให้ฟังแล้วว่าอยู่วัด ไม่ไม่มีเกี่ยวข้องกับอบายมุข และอาหารวันละมื้อเพราะว่าอาหารวันละมื้อปรับได้ไหมอาหารเนี่ยจะให้เราปรับอาหารเราว่าไม่ปรับให้หมอปรับยามาใส่ ต่อมามันก็ปรับยามาใส่เรานะ แต่ละคนปรับยามาใส่เราหมดเลย ก็ดูแล้วก็ มันเป็นไปได้ตามที่หมอพูดคือมันไม่ปวดเลย แต่แต่มันมีคาอยู่ว่า วันนั้นคุณหมอเรืองยศว่า ไม่รู้อาจารย์สมชายว่ายังไง ไม่รู้ด้วยไม่รู้รายละเอียดด้วยแต่รู้ว่ากินยานี่คือกดภูมิใช่ไหม กดภูมิให้มัน ไม่ให้มันแผ่แรงและให้มันทำเม็ดเลือดมาอย่างนี้ใช่ไหมกดภูมิมันหมายถึงอย่างนี้ใช่ไหม
ภูมิมันไปทำให้เม็ดเลือดแดงแตกตัวค่ะ
เพื่อไม่ให้เม็ดเลือดแดงเสียหายมากเกินไป
เพื่อ ค่ะ
นะ แทนที่มันอยู่เท่าไหร่ ชั่วโมงกี่วันนะแล้วมันก็แตกก่อนใช่ไหม ใช่ไหมที่ที่ที่พูดกันใช่ไหม อันนี้จำไม่ค่อยได้หรอก แต่ใช้ตามหมออยู่ตอนนี้นะ แต่ คุณหมอ คนให้ยา คนให้ยา ทำลายเซลล์มะเร็งเนี่ย บอกว่าต้องรอผ่านอันนี้ไปก่อนว่ามันจะปวดขึ้นไหมเขาเลยไม่เปลี่ยนยาก็ก็กินยาเดิม คือมันไม่ปวด แต่คนอื่นปวดนะเขาบอก คนอื่นปวดจะเอาสเตียรอยด์เอาอะไรใส่ก็ปวดมอร์ฟีนใส่ก็ยังปวด แต่ก็หายเขาว่า หาย เมื่อเอา มันหายได้ก็เอา ก็เลยว่าอย่างนี้ ทีแรกเราบอกว่าไม่เอา กลับวัดตัดฟืน หมอ โดดมาตะคุบคำคำมันเจ็บตรงไหนมากหาตามตัวแล้วว่าเจ็บหมดนะครับตรงไหนก็เจ็บอ่ะ ถ้าเอา อัณฑะออกจะไม่เจ็บคือต้นตอมันมาจากนี่มันบำรุงตรงนี้ตรงนี้นี่เขาไล่ให้ฟัง มันจริงเหรอวะจริง ป่ะเขายืนยัน เราจะขอบคุณเขาไหมอ่ะ เขายืดอายุให้เรา ได้อยู่กับพวกเธอนานลูกศิษย์ทั้งหมดนะ <laughs> ขอบคุณเขาไหม หามะละกอสุกไปฝากบ้างไหม เอาอะไรวะ เอามะพร้าวอ่อนหรือเปล่า คือเขายืดให้เราไม่งั้นมันคว่ำเราแน่ภายในไม่เกินสองอาทิตย์ มันจะคว่ำเราลงสามอาทิตย์ได้เผาแน่ เท่าที่เราประเมินคำพูดของคุณหมอนะ โอ้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันเต็มหมดแล้ว คือมันเต็มหมดเลยนะ ปอดนี่ขาวหมด แต่ต่อมาปอดปอดคืน ตอนนี้ผลของปอดคืนมาแล้ว แล้วในในสมองนี่ก็มี มันซ้อนเข้าไปชั้นในตีเป็นตะข่ายแบบนี้ ใต้กะโหลก แล้วไปกดอะไรก็ไม่รู้ ลิ้นเราเบี้ยวเลยถ้าลิ้นไม่เบี้ยวยังไม่ไปโรงพยาบาล มันเป็นโชคดีอันหนึ่งที่มันกดเข้าไปในในหัวกดเข้าไปในหัวเนี่ย แล้วทำให้เราลิ้นเบี้ยวได้ ก็เลยได้ไปโรงพยาบาลเลยได้เช็คเลยได้รู้เลยได้แก้ ไม่เช่นนั้นไปแล้วป่านนี้เหลือแต่ขี้เถ้า แต่ไปก็ไม่ไปไหนหรอกไปก็อยู่คอยดูพวกเรานี่แหละเพราะ มันยังต้องฝึกต้องฝนมันยังต้องดูแลกันต่อไป ใครควรทำยังไงแม้เราอยู่ใน ที่อยู่แบบอย่างนั้นก็ตามเราไม่เคยทอดทิ้งงาน งานเราทำตลอดไม่ว่าจะงานมาที่นี่หรือไปจักรวาลอื่นหรือไปที่ไหนก็ตาม ตามระบบงานต้องทำ เราไม่ทำงานไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำงานนี่กรรมการเขาไม่ยอมหรอก ทั้งกรรมการที่อยู่ที่นี่ ในมนุษย์โลกด้วยกันทั้งคนทั้งยักษ์คนธรรพ์กุมภัณฑ์นาค ทั้งกรรมการในโน่นชาวทิพย์ในสวรรค์ ทั้งกรรมการในพรหม ทั้งหมื่นจักรวาลเขาไม่ยอมหรอกเขาต้องท่านต้องอย่างนั้นท่านต้องอย่างนี้สุดท้าย ก็ต้องลุก ต้องสู้ เป็นอย่างเงี้ย ทุกคนก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ผู้อื่นคงไม่มีกรรมการคุมอย่างโพธิสัตว์ อย่างเรามีคน มีมีสัตว์โลกที่เป็นกรรมการเยอะ ทั้งมนุษย์ ทั้งเทพทั้งพรหมและหลาย หลายพันคือหมื่นจักรวาลเนี่ยร่วมกันเป็นกรรมการหมด เพราะนั้นเถอะไม่ง่ายเด้ เพราะเขา เขารู้ว่าเราทำอะไร ฉะนั้นเราจึงระมัดระวังมากส่วนโพธิสัตว์อื่นเขาบอกไม่ ไม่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 มีอะไรอ่ะ ประชาชนต้องการยังไงเอางั้นมึงอยากเสกเสกให้ มึงอยากเอาเหรียญมาให้เสกเสกให้ มึงอยากเอาฝ้ายมาให้เสกเสกให้เอาน้ำมนต์มาให้เสกเสกให้ เสกมันเกิดอะไรขึ้นไหมเกิด เกิดอานุภาพในการเสกนั่นแหละ แต่เรา จะไปเสกอยู่หรือ อาหารการกินใครถวายอะไรก็กิน แต่เราไม่ใช่นะเราต้องเลือก เราต้องดูว่ากินเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ถ้ากินแล้วรู้สึกว่าดีเราก็จะไม่สนกับใครอ่ะถ้าถ้ากินแล้วมันแข็งแรงขึ้น แต่ถ้ากินแล้วแข็งแรงขึ้นแล้วจะไปแพ้ตรงโน้นไปแพ้ตรงนี้ ระวังน้ำหนักนะถ้าเกินไปจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้ลดเกินไป ให้อยู่ประมาณตนเองคือเราสูงร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักต้องอยู่ประมาณเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เจ็ดสิบประมาณนี้ แต่ตอนนี้หกสิบสาม บางบางวันหกสิบสอง เขาก็อยากให้อัพน้ำหนักขึ้น แต่จะไปกินอะไรเพื่อให้มันขึ้นก็ยังคิดอยู่ แล้วตัวเองเป็นมะเร็งก็จะกินให้มันขึ้นทำไมมากเกินไปเอาพอมันแข็งแรงสู้กันไปได้ ก็ไม่ใช่สู้กับมะเร็งนะสู้กับความเป็นอยู่ที่ตนเองจะต้องฝึกฝนร่างกายให้ ให้ให้เป็นไปได้คือเอาพอเป็นไปได้ ฉะนั้นคนอื่นๆก็เหมือนกันนั่นแหละ เป็นมะเร็งก็อย่าไปท้อใจว่าโอ้ยเป็นแล้ว มันยังเป็นไม่แล้วถ้าเป็นแล้วนี่คือเผาไปแล้ว อันนี้เป็นอยู่ยังไม่แล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันมีส่วนเหลือ ไม่ใช่ว่าเราเป็นแล้วคือแล้วไปแล้วตายแล้วต้องตายแน่ๆโอ้ยจะทำยังไงเนี่ยอันนั้นก็ไม่แล้วอันนี้ก็ไม่แล้ว ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น มันเหลืออะไรอยู่ใช้ไปตามนั้นใช้ไปจนสุดท้ายแล้วมันเหลืออะไรอยู่ที่นี้เหลือต่อไปก็เป็นบุญเป็นกุศล เราจะแวะไปบาปไหม ก็จะแวะไปทำไมมันทุกข์ ก็ไปกุศลเนี่ย <coughs> เนี่ย ให้คิดอย่างนี้พระพุทธเจ้าพาเราทำแบบนี้แล้วไปจนรอดตัวพระองค์รอดมาและพระพุทธเจ้าหลายล้านหลายโกฏพระองค์รอดมา คือรอดไปแล้วว่างั้นเถอะไม่ใช่รอดมารอดไปแล้ว ฉะนั้นการคิดว่าอยากให้เรากินนั่นกินนี่ก็เราไม่ห้ามการเสนอมา เราก็จะรับฟัง เมื่อเด็กได้ข้อมูลมาเอามาเล่าให้ฟังว่าคุณหมอคนโน้นพูดอย่างนี้คุณหมอแก่คนโน้นพูดอย่างนี้คุณหมอชราชราคนโน้น พูดอย่างนั้นอย่างนั้นหมอใหม่ๆพูดอย่างนี้หมอหนุ่มคนนี้พูดอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีหลายๆอย่าง แต่เราจะเอาคนมีหลักฐานที่แน่นอน อย่าลืมลอยๆไม่เอานะ ลอยมาลอยไปไม่เอา ไอ้ประเภทเอ้ยคนนั้นเถอะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอา ต้องมีการพิสูจน์ เมื่อ เมื่อทำการแล้ว คนที่เขาพิสูจน์เนี่ย เขาพิสูจน์เขาเห็นว่ามันขึ้นมันลงมันทำยังไง มันพิสูจน์ได้อย่างเราเนี่ยเรากินอาหารตามที่หมอพูด เราก็กินมาแล้ว แต่ระยะนี้วกวกลงมาสู่ระบบ กินพืชไว้ก่อนลองดู ถ้ากินพืชแล้ว คือเป็นแบบ พืช มากกว่าเลยว่างั้นเถอะ ก็คิดว่าจะเทไปทางพืชให้มากก่อน แล้วไปตรวจดูมันจะเป็นยังไง มีนัดกับหมอก็ประมาณเดือน ยี่สิบกว่าวันใช่ไหมยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดวัน ก็ไปดูอีกที พอรู้ว่ามันเป็นไปได้ก็ตามต่อไป ในสูตรผักดิบผักสดอะไรนี่แหละแต่ถ้าอันไหนมีไซยาไนด์ก็จำเป็นต้อง ต้องต้มต้องอะไรก็หาตามนั้น แต่ละอัน คือไม่ใช่จะกินตามที่คนโน้นคนนี้เสนอเสนอมาทั้งหมดนะ ต้องหลักฐานเพียงพอ อย่างคุณ สมศักดิ์เทพสุทินเอาอะไรเรื่องใบมะละกอนั่นก็ อันนั้นก็คงนานๆทีกินครั้งคงไม่กินต่อเนื่อง ทำไมเพราะหลักฐานมันไม่แน่น คือไม่ไปดูความประพฤติของเขาเอามาเปิดเผย แต่ที่หมอบุญชัยพูดเนี่ยมันมีคนที่ทำความประพฤติแต่ละอัน อยู่ใน Wellness Care ของ ของ หมอบุญชัยเนี่ย เยอะ แล้วเขาก็ตรวจเขาก็วัดแล้วบางคนหายแล้วก็อยู่ตรงนั้นทำงานอยู่นั่นแล้วเอาเงินส่งพ่อส่งแม่ได้ด้วย แล้วคนบางคนก็อยู่นั่น รักษาตัวแล้วก็มันหายแล้วก็เลยอยู่นั่น เป็นมะเร็งผ่านมารอบหนึ่งแล้วก็มี แล้วมันยังไม่เป็นอีก ก็อยู่หลายปีแล้วก็มีบางคนก็อยู่จนอายุเก้าสิบปีแล้วมาตั้งแต่แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ดอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ก็เนี่ยก็ว่าสิบกว่าปีแล้วยายทุเรียนที่ว่านี่นะ มาอยู่ตรงนั้น เราก็ว่าเออหลักฐานเขามั่นคง แต่ก็ไม่แน่ เพราะแกไม่ยืนยันอะไรเลย มั่วเลยแกว่ากินมันทุกอย่าง และอย่ากินซ้ำซาก และ ต้องกินให้มันกินได้ กินอร่อย <laughs> ว่า ก็เอาก็ดูแล้วก็คิด ค่อยๆวนค่อยๆเวียนไป ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ดูตามคนอื่นแจ้งเข้ามาว่าคนนั้นเขากินอันนั้นแล้วดีคนนี้เขากินอันนี้แล้วดีก็รับฟัง แต่หลักฐานไม่แน่นอนนี่ก็แค่รับฟังไว้แล้วก็ยังมีอยู่ ยังยังมีแวบๆแวบๆอยู่ว่า เออรับฟังไว้รับฟังไว้อยู่ ก็ไม่ปฏิเสธแค่ทีเดียว แต่ก็ไม่รับเข้ามาบึ้มบึ้ม เอาเลยเอาเลยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี ไม่เอาไม่เอาสูตรนั้นสูตรดีทั้งหมดก็ไม่เอา สูตร สูตรมีหลักฐานเนี่ยน่าจะเสี่ยงมากกว่าความหมาย ส่วนเราเจอในตัวเองว่า เออมีบางทีก็ มันจะเป็นชาวทิพย์หรือใครเอาอะไรมาให้เราบริโภค อันนี้เราก็ต้องรับไว้พิจารณาก็มีอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มี ฉะนั้นทุกคนใครสัมผัสได้มากน้อยต่างกัน มีกรรมต่างกันแต่อย่าลืมว่าเราเกิดแล้วเราต้อง แตกดับ เป็นหลักการธรรมดาอย่าได้อย่าได้สะทกสะท้านอย่าได้สะเทือนแบบบ้า คืออย่าหนีแนวว่างั้นเถอะอย่าหนีแนว จะเศร้าก็เศร้าว่าตนเองไม่ได้เรียนพระธรรมอย่างนั้นซะ อย่ามาเศร้าว่าตนเองจะจากกันอย่างนั้นอย่างนี้เลย เสียใจให้เสียใจว่าไม่ได้เรียนธรรม ไม่ใช่มาเสียใจว่าคนโน้นคนนี้จะจากนี่มันโง่มากว่างั้นเถอะเอาละวันนี้เตือนแค่นี้ พอ ให้บุญไปช่วยนายวีชีเลิงชอช้างใช่ไหม
ค่ะ
วีชีเลิง ไปเด้อบุญเด้อไปช่วยแก้ อะไรติดคุกด้วยอะไรก็ไม่รู้ ถ้าติดคุกด้วยผิดสำนึกก็รอ